ฉัน เป็นไปไม่ได้ ไม่
よし、
เอาละ
あとはこいつをどうにかして。
เรียบร้อยแล้วยังเนี่ย ฮะ อะไรอะ
な、なんだ。
อะไรอะ เนตรสีขาว
ひなた、
ฮิตะเกิดอะไรขึ้น
どうした？
ど、どうしようナルト君。
ทางนี้ทำไมดีนะโตคุง
大勢の忍びたちがここに向かってきてる。
กลุ่มนินจาเขาจะมาทางนี้แล้ว
きっとメカナルト君を破壊するためだよ。
บางทีเขาจะมา จะมาทำลายเมกานารุโตะหน่อยเนี่ย
仕方ねえ。
ไม่มีทางเลือกฮินาตะ
ひなた、お前はここであいつに呼びかけてくれ。俺は外に行ってみんなを。
เดี๋ยวฉันออกไปข้างนอกไปทวงเวลาให้
いや、
ไม่
それはお前の役目じゃねえぜ。
นั่นไม่ใช่งานของนายนะ
え、
เฮ้อ โอ้โหเชื่อมารู้
鹿丸、それに
ทุกคน
みん
ごめん、ちょっと遅くなっちゃった。
โทษที อาจเรามาสายนิดหน่อยอะ
な、なんでここに。
ทำไมทุกคนมาอยู่เนี่ย
まさか
เดี๋ยวนะ
みんなもメカナルトを壊すために。
หรือว่าจะมาทำลายเมกานารุโตะเหมือนกันอะ
なわけないでしょ。
จะมาแล้วด้วยดิ
あんたを助けに来たのよ。
พวกเรามาช่วยต่างหาก
え？
เอ๊ะ
仕方ねえだろ。
ไม่ได้ช่วยมันนะแต่หมายถึง
日向にあれだけ頭を下げられたんだ。
อ๋อฮินาตะไหว้วานมา
協力しないわけにはいかねえよ。
え？
เอ๊ะ
ひなた。
ฮินาตะเหรอ
感謝しなさいよ、ひなたに。
นายต้องควรขอบคุณฮินาตะนะ
あんたが出てった後、ずっとみんなを説得してたんだから。
หลังจากที่นายออกไปฮินาตะได้ ติดต่อกับทุกคนน่ะ
そんな、私は別に。
แต่ฉันไม่คิดว่ามันจะมีอะไรพิเศษอย่างเงี้ย
そうか、
งั้นเหรอ
そうだったのか。
อย่างนั้นเองสินะ
あんがとな、ひなた。
ขอบคุณมากนะฮินาตะ
まあ、
มา
そもそも僕たちはナルトのこと信じてるしね。
โอ้เรา เราต้องเชื่อในนาโตะอยู่แล้วอืม
そうよ。だから今まで他の地域で足止め工作をやってたってわけ。
みんな。
ทุกคน
とはいえ、あまり時間はかけらんねえ。ここからは迅速に行くぞ。
おっす。
โอเค
今やるべきことはシンプルにふたつだ。一つは外の足止め。まずは俺とイノ以外は外で足止めをやってもらう。
อืม
うん。
โอเค เข้าใจแล้วกูยังไม่เข้าใจเลยโอเคนาโตะฮินาตะ
そしてナルトとヒナタ、
เธอสองคน
お前たちにはメカナルトを助け出してもらう。
ต้อง ปกป้องเมกานารุโตะนะ
でも
แต่
どうやって。
ฉันไม่คิดว่าฉันจะเอาเขาออกไปยังไงอะดิ
俺ってば何の方法も思い
ご代目に聞いた情報だと、こいつは新晶石を媒体にふたつのモードで構成されている。
อ๋อ รุ่นที่ห้าบอกว่าอะไรนะ เกี่ยวกับอ่า Metal Stone อืม
ってことはだ、イノの術を使ってその内部に侵入し、
อ๋อเอา Metal Stone ออกมาทำลายส่วนหนึ่งก็จะจัดการ
キュービモードを打ち消せば。
คิว บี Mode ได้
あいつだけが残って元の状態に戻る。
งั้นแปลว่าเมกานาโตะจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ใช่ไหม
そういうこった。
แน่นอน
さすがシカマル、
นายที่ฉลาดจริงเลยชิกามารุ
ついていくってばよ。
เอาละลงมือเลยแต่
ただ問題がある。
มีปัญหาใหญ่อยู่
これは相手に心があることが前提だ。こいつはメカだ。そして人格を形成。
だったら大丈夫だ。
นั่นไม่ใช่ปัญหาเลยหรอก
こいつはメカじゃねえ。
เขาไม่ใช่เป็นแม็กซ์ชีน
最初から俺たちと同じ心を持ってる。
อืมนาโตะพูดถูก
だから
เอาละเรามาลุยงานกันเลย
絶対に成功。
上等だ。
นั่นแหละ
よし、始めるぞ。
เอาละเริ่มได้
外は頼んだぜ。
うん。
ฟึบ
イノ。
อิโน่
わかってる。
เข้าใจแล้ว
準備はいい？二人とも。
สองคนพร้อมแล้วใช่ไหม
おう、
อืม
頼むってばよ。しっかり送ってくれ。
ส่งพวกเราไปเลย
オッケー。
โอเค
それじゃ、
เอาแล้วนะ
行くわよ。新天層の術。
เข้าไปภายในนารูโตะใช่ไหมเนี่ย เออหืม
ここは。
ที่นี่พวกเราอยู่ไหนเนี่ย
術は成功したみたい。多分ここが
นี่เราก็นั่งอยู่ในภายในตัวเมกานารูโตะนะ
メカナルト君の心の中だよ。
じゃあ、あとはキュービモードを倒せばいいってわけだな。
หมายความว่าเราต้องจัดการเจ้าคิวบิดโหมดที่นี่ใช่ไหม
き、
คุณฮินาตะ
き、ひなたさん、それに、ナルトも。
แล้วก็นารูโตะ
お前もいるのか。
นายอยู่นี่ด้วยเหรอ
ってそりゃそうか。
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
お前の心の中だもんな。
นายอยู่นี่ตลอดเหรอ
どうしてここに？
ทำไมถึงมาอยู่ที่นี่เนี่ย
私たち
พวกเราต้องการมาช่วยนายนะเมกานารูโตะ
メカナルト君を助けたくて。
僕を、そう、
ผมเหรอ
それはとても嬉しいですが。
ผมมีความสุขจริงที่อย่างนั้น แต่ว่า
でも、ここは危険です。
ที่นี่อันตรายมาก คิบิโบะเป็นคนควบคุมทั้งหมดแล้ว
今はあいつが支配してて。
だからそいつを倒しに来たんだよ、俺たちは。
ก็นั่นแหละคือเหตุผลทำไมฉันถึงมาที่นี่ฉันว่าจัดการมันเอง
え。
อะไรนะ
うん、
อืม
ナルト君の言う通りだよ。
สสิ่งที่นารูโตะพูดเป็นความจริงนะ
でも、
แต่เขา
本当にあいつは危険で。
อันตรายมากจริงๆนะ
お前は俺たちを信じないのか？
อะไรนายไม่เชื่อใจพวกเราเหรอ
し、
ฉันเชื่อใจนายแต่
信じている。でも、
ภายในตัวฉัน
ここの中では、
มันมีพลังมากเกินไป
奴はさらに強くなってて。
เขามาแล้ว
ノーマルモードの言っていることは正しい。
อะไรเจ้า normal mode สิ่งที่พูดออกมา
俺様は最強無敵だ。
ฉันนี่แหละสุดยอดสุดๆแล้วเฮ้ย อันนี้ นี่มันหุ่นยนต์ชัดๆตกลงกูอยู่ในโลกนารูโตะอยู่หรือเปล่า
でけえ。
ใหญ่ชิบหาย
まさかここまで入り込んでくるとはな。
ฉันไม่ยอมรับแกให้มาที่นี่หรอกนะ
愚か者どもめが。
เจ้าโง่
外ではノーマル モードが邪魔して本当の力を出せなかったがな。
normal mode คิดจะมาจะหยุดฉันเพื่อให้ พลังที่แท้
ここでは違うぞ。
ไม่ให้ฉันโชว์พลังที่แท้จริง
この力を出せる以上、
แต่นั่นสายเกินไปแล้ว
貴様らなど虫けらにしか過ぎん。
やっぱりダメだ。
เรา
奴には勝てない。
เราทำไม่ได้เราจัดการเขาไม่ได้
二人は逃げろ。
แต่นายทั้งสองคน
俺がなんとか奴を止めておくから。
ยังหนีไม่ได้ ฉันจะพยายามหยุดเขาเอง
バカなことを言ってんじゃねえよ。
อะไร นายพูดเรื่องอะไรเนี่ยฮะ
あいつを倒せば
ฉันจะมาจัดการนั่น
お前は自由だ。
และทำให้นายเป็นอิสระ
あいつを倒せば
ถ้าฉันจัดการเขาได้นายก็จะกลับมาเป็นปกติ
またお前は元に戻れる。
な、ナルト。
นารุโตะ
あともう少しで
ถึงจะนิดหน่อยเหอะและ
お前は苦しまないで済む。
นายไม่มีทางชนะฉันได้หรอก
バカなやつめ。
บ้าหรือเปล่าฮะ
貴様らごときがこの俺様に勝てるとでも思っているのか。ああ、
นายคิดหรือว่าจะมาหยุดฉันได้อะฮะ อ่า
勝てる。
ชนะแน่นอน
大切なものを守るとき、
เมื่อปกป้องสิ่งสำคัญสักอย่างหนึ่ง
人は本当に強くなれる。
พวกเราจะมีความแข็งแกร่ง
なんだと。
อะไรนะ
仲間を助けるためなら
การช่วยเหลือเพื่อน
俺はどんな相手でも戦う。
มันเป็นหนทางที่ฉันยืนหยัดอยู่ได้
どんなに強くても、どんなにでかくても
ฉันไม่ว่ายอมแพ้หรอก
諦めることはしねえ。絶対に勝つ。
ฉันชนะชัวร์แน่นอนฟันธงโอ้เมกานาโตะซึ้ง
ざれ言を
นายนี่ทำให้ฉันหัวเราะจริงๆอะ
抜かすまい。貴様が守ろうとしている奴は
ไหนเราได้ว่าจะจะปกป้องไอ้บ้านั้นได้ยังไงฮะ
ただ震えているだけだ。そんな奴のために戦って何になる。震えてる？何見て言ってんだよ。俺の知ってるメカナルトは
เมกานาโตะที่ฉันรู้จักอะนะ
俺の隣で戦う準備ができてるぜ。
เขาอยู่เคียงข้างฉันและพร้อมที่จะสู้ไปด้วยกัน
貴様。
แก
俺も同じ名前を持つ者としてお前にだけ任せるわけにはいかない。
へっ、
ฮะ
相変わらずそういうとこは態度を変えねえのな。
นายนี่นะ ฮึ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 
揃いも揃ってバカばかりだな。
โง่จริง พวกแกที่มันโง่จริงๆได้สิ
いいだろう。ならば貴様ら全員
ฉันจะจัดการแกทั้งสองคนด้วยมือของฉันนี่แหละ
この俺様が仲良く葬ってくれる。
เอาละ
行くぜ！
ไปกันเลยโอเคงั้นลุยเลยครับมา คิวบิโหมดเวอร์ชั่นแปลกใหม่ <laughs> ชนะในการต่อสู้
戦闘開始。
โอ้ แล้วทำยังไงเดี๋ยว <laughs> เอาเลยเมกานาโตะชน
今の俺たちならどんな相手でも勝てる。そう、切れたメカナルト。
อ้าว เอาสิ เอาสิ อืม บอลสัตว์หาง บอลสัตว์หาง โอ้ บอลสัตว์หาง เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ลุยมันเลย โอ้โอ้ ฮืออืมเอาไป เอาไปอีก ฮึ อืมอืมเออนี่นะนี่นะนี่นี่นะนี่ มาเคนชูริเคน เมกานาโตะฮินาตะ อา อาอืมโอ้โห เอาสิ อา โอ้โห
奴はまだまだ元気だぞ。
นี่คือเลือดเหรอเนี่ย
ああ、分かってる。
เอาสิ
動きが遅くなってるぞ。
มา
俺はまだ戦える。
อืมเอาสิ อืมนี่นะฮือ อืม เอาเลย โอ้ โอ้โห ตบแรงมาก ให้ตายสิ
戦闘開始。
今の俺たちならどんな相手でも勝てる。
อืม
そう、切れたメカナルト。
เดี๋ยวเดี๋ยว
お前がしてるな。
โอ้ เอาสิเอาสิมามาเอาใหม่ตัวใหญ่งี้ขอตั้งหลักหน่อย อืมเอาสิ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  อืม เมกานาโตะ วัดสัตว์หางแถม ฮินาตะ
このまま攻めていこう、ナルト君。
โอ้ เฮ้ย โอ้โห เอาเลยเอาเลยโหมดบ้ามาก โอ้โหมองไม่เห็นตัวเองเลยเฮ้ย
油断するな。奴はまだまだ元気だぞ。
อืม
分かってる。
おい。
きが遅くなってるぞ。
ไป
俺はまだ戦える。
เดี๋ยวตั้งหลักก่อน โอ้อืมบอลสัตว์หาง อืมบอลสัตว์หาง เมกานาโตะ ฮินาตะ บอลสัตว์หาง โอ้โห อ้า โอ้โหเกลียดท่านี้โว้ย เอาละ ขอเสียง อืม อืม ฮึหุยนั่นแหละ โอ้ย มันจบลงแล้ว ในการเอาตกไปอิสระแล้ว โอ้ย ตัวใหญ่มันสู้ลำบากแฮะ แรงซีเลย เออ ไม่จริง เออ พวกเราชนะแล้ว
これで
เมกานาโตะ
メカナルト君は助かるんだよね。
ปลอดภัยแล้วตอนนี้
これで俺は
ตอนนี้ฉันเป็นอิสระแล้วใช่ไหม
自由。ひ、
คุณฮินาตะ
ひなたさん、ナルト。
นารุโตะเออเราทำได้แล้ว ฉันไม่ยอมรับหรอก เรื่องอย่างนี้ไม่ควรเกิดขึ้น
起動プログラム確認。最終装置
อ๋อ
起動。
โอ้โอ เอ๊ะ
これは。
นี่มัน แกเข้าใจสิ่งที่จะเกิดขึ้นใช่ไหม
まさか
นายจะบอกนะว่า
あの装置を。
ใช่แล้ว ฉันได้ทำการติดตั้งระเบิดตัวเองไว้ ร่างกายของเมกานาโตะนั้นมีการติดตั้งระเบิดไว้อีกไม่กี่นาทีไม่จริงอ่ะ ฉันไม่ยอมตายคนเดียวหรอก ฉันจะลากพวกแกไปกับฉันด้วย หน่อยแน่
メカナルト君、
เมกานาโตะ
どうすれば自爆装置を止めることができるの？
มีทางที่จะหยุดยั้งการระเบิดตัวเองไหมเนี่ย
おい、
เฮ้ย
あるんだよな、装置を止める方法が。
มีทางอยู่มันไหม เงียบ
ないんだ。
มีอยู่ ไม่มีเลย
止める方法は
ไม่มีทางหยุดนี้ได้
一度でも装置が起動すれば
หลังจากที่เครื่องได้ทำการทำงานไว้แล้ว
もう。
嘘。
โกหกหน้า
だからって諦められっかよ。
เฮ้ย อะไรแต่ฉันจะไม่ยอมแพ้หรอกนะ
まだだ、まだ方法が。
มันต้องมีทางสิ ฮะ
なんだ、
อะไรอ่ะ
何が起こってる。
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
多分これ
ฉันคิดว่าเอฟเฟกต์นี้มัน
術が切れかかってるんだと思う。
มันเริ่มทำงานแล้วอ่ะ
そんな、
ไม่จริงอ่ะ
これじゃ。
ナルト、
นารุโตะ
日向さん。
คุณฮินาตะ
おい、
เฮ้ย
何でもいい、さっさと方法を教えろ。
พูดอะไรสักอย่างสิ เฮ้ย
ごめん。
ขอโทษนะ
本当に方法がないんだ。
มันไม่มีทางเลือกจริงๆอ่ะ โถ่ย
戻ってきたのか。
เขากลับมาแล้ว
イノ、もう一度俺を中に入れてくれ。
อิโนะส่งฉันกลับไปอีกรอบนึงดิ
ごめん、
ขอโทษนะ
もう
แต่จักระฉัน
チャクラが。
โถ่ย
おい、
เฮ้ยเกิดอะไรขึ้น
そんなことよりどうなってんだ。
บางอย่างมันดูไม่ดีเกี่ยวกับเมกานาโตะเลยนะ
メカナルトのやつ、様子が急変したぞ。
ฮึอึช็อตช็อต
自爆装置が
เขา
作動した。
พยายามจะ
じ、
ไอ้นั่นตัวเอง
自爆装置だと？
うん。
อืม
もうメカナルト君本人も止めることができなくて。
โถ่ย <coughs> โอ้ย ชิกามารู้ยังคิดไม่ออกเลยแฮะ
イノ、
ฮิโนะบอกไปจากที่นี่เร็วอ๋อ
急いでここから離れろ。
มันจะระเบิดแล้ว
それと外で足止めしてるみんなと
ไปบอกทุกคนที่รู้เร็ว
それ以外のやつらもだ。
わかった。
เข้าใจแล้ว อ่ะชักกระตุกชักกระตุก
ナルト、
นาโตะ ฉันขอโทษ
残念だがお前もだ。
นายไปกับเราเถอะ
自爆装置が止められないなら
ถ้าเราหยุดการระเบิดนี้ไม่ได้
俺たちにできることはもう何もない。
เราก็ไม่ควรสมควรจะอยู่ที่นี่นะ
俺は
แต่ฉันแต่ว่า
でも
その通りだ。
เขาพูดถูก
お前。
นาย
俺はもう動けない。
ฉันขยับไปไหนไม่ได้แล้ว
だからできる限り遠くへ逃げろ。
ไปพ้นจากที่นี่เท่าที่เป็นไปได้
もう長くは持たない。
จะไม่เหลือเวลาแล้วนะ เมกานาโตคุง
ひなたさん、
คุณฮินาตะ
僕は
ผมโชคดีจริงที่ได้พบกับคุณ
あなたに会えて幸せでした。ありがとう。
ขอบคุณมาก
そんな、
ไม่
そんなこと言わないでよ。
อย่าพูดอย่างนั้นดิ
あまり悲しいお別れはしたくありません。
ผมไม่ต้องการให้เกิดเรื่องเศร้านะ
だからもう
ได้โปรดไปเถอะ
行ってください。
でも。
แต่ว่า นารุโตะ นี่นารุโตะเอาร่างปลอมไปส่งนะชิกามารุ
鹿丸、日向と一緒に先に行っててくれ。
พาไปกับฮิเนตาเหอะเดี๋ยวฉันตามไปทีหลัง
俺も後で行く。
必ずだぞ。
สัญญาแล้วนะ โอเศร้า
なぜ残る？
ทำไมนายยังอยู่นี่อ่ะ
おい、
เฮ้ย
本当に方法はないのかよ。
มันจริงเหรอที่จะไม่มีทางเลยฮะ
何でもやってやる。
อะไรก็ได้ที่ฉันทำได้ต่อให้มันอันตรายแค่ไหนก็ตาม
どんな危険なことでもやってやる。だからその自爆装置を止める方法を教えやがれ。
ฉันจะหยุดไอ้ระเบิดบ้านี่เอง
バーカ。
บ้าหรือเปล่าแกนี่มันบ้าจริงๆเลย
本当にお前はバカだ。こんな俺のために必死になりやがって。
บ้าจนถึงที่สุดเลยนะเองเนี่ย
必死にもなる。
แน่นอนดิ
俺たちは
ความพวกเราเป็นเพื่อนกันนี่
仲間だろうが。
仲間。
เพื่อนเหรอ
お前と喧嘩ばかりだったけど、今はその言葉がとても心地よく感じるな。
ฉันเคยสู้กับนายมาก่อนแต่นายยังอยากเป็นเพื่อนกับฉันอีกเหรออืม
でも、本当に方法がないんだ。
แต่มันไม่มีทางเลือกจริงๆนะ
体は限界だ。
ร่างกายของฉันถึงสุดลิมิตแล้ว
もう動けない。
ฉันขยับไปไหนไม่ได้
装置も解除できない。
ฉันหยุดการระเบิดไม่ได้ด้วย
もうできることはない。
体だったらまた作り直してやる。
เฮ้ยเราจะสร้าง
テンテンとか器用だから作ってくれるはずだ。
body ให้นายใหม่เทนเทนรู้เกี่ยวกับ
他に足りないものがあるなら
skill พวกนี้อยู่แล้ว
みんなで協力してやる。
ทุกคนจะช่วยนายเองช่องนั้น
だから。
เออ เออ โอ้โอ้
もう時間だ。
เวลาหมดแล้ว
ここで終わりだ。
นี่มันใกล้จบแล้วเอ้ย
行ってくれ。
ไปเถอะ
頼む。
ได้โปรด ฮึ อืม
ようやく行ったか。
ในที่สุดเขาก็ไปได้แล้ว
短い時間だったのに何か
ถึงจะเป็นช่วงเวลาสั้นๆแต่ฉันมีความสุขมากเลย
いろいろあったな。喧嘩したし、騙したし、説教されたし。あ、そういえば、ひなたさんからもらった人形、燃やしちゃったこと、謝らないと。はは。
<laughs>
でも、
แต่
もうできないのか。
ฉันจะไม่ลืมความทรงจำนี้ไปตลอดเด็ดขาด
どうせこの思い出は消えるんだ。俺は終わる。
ในสุดก็จบลงเสียที
嫌だ。
ไม่ดิ
体はどうなってもいい。
ฉันไม่ ฉันไม่แคร์ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับร่างกายฉันแต่
でも、やっぱり思い出が詰まったこの、
ความทรงจำนี้ ฉันจะไม่มีวันนั่น
この心は
ฉันไม่ต้องการที่จะลืมตัวฉัน
失いたくない。
ようやく本音を言いやがったな。
อ้าวนายก็พูดความรู้สึกแท้จริงนะนี่
え。
เอ๊ะ
けどな、こちとらそんなこと分かってたんだよ。
ナルト。
นารุโตะเอางง มาได้ไงเองอ่ะ
お前の体がもうダメだとしてもな、
ถึงร่างกายนายจะ จะหายไป ฮึ
俺はお前の
แต่ฉันจะช่วย
その心を
นายเองอื้อ
絶対に諦めるわけには
จะไม่ยอมแพ้เด็ดขาด
いかねえんだよ。
う。
โอ้โหตาใสปิ๊งซึ้งอื้อ อีพิกมาก จบแล้วเหรอ <laughs> What เอ่อ อ่ะเดี๋ยวนะ นี่คือจบเนื้อเรื่องของนารูโตะ ภาค Revolution แล้วเหรอ สรุปมีแค่นี้ใช่ไหม งั้นต่อไปก็ก็เหลือแค่ เอ่อไออะไรนะ โหมด ไอเนื้อเรื่องของกการก่อตั้งของกลุ่มแสงอุษานี่นา เดี๋ยวผมดูก่อนดูก่อนนะว่ามันจบจริงหรือเปล่านะ กดได้ไหมเนี่ย อุ้ยมีสคริปต์ด้วย อืม โอเค เดี๋ยวเราสคริปต์ตรงนี้แล้วกันนะฮะ อ่า อ่า สรุปไงครับ เมกานารูโตะ เอานารูโตะกระเด็นมานี่ เหลือตุ๊กตา
ナルトナルト
นารูโตะ นารูโตะ
ナルト
นารูโตะคุงเรียกกันใหญ่โอ้ย โอ้ย ใครเรียกโตโอ้ย
君。よかった、
แต่ยังมีชีวิตอยู่
生きてる。
ฉันได้ดีใจเหลือเกิน
ナルト君。
あれ、
เอ๊ะ
俺ってば。
นี่ฉัน
ああ、そうか。
อ๋อจริงสิ
俺ってば吹き飛ばされて。
たく、
ให้ตายสิฉันก็บอกนายให้ออกจากที่นี่ช่องฉันพวกเรากังวลอยู่เรื่อยเลยนะ
だからさっさと逃げろと言ったんだ。心配かけやがって。
悪い。
โทษที
で、
แล้ว
どうだった？
เป็นไงบ้างอ่ะเออ
結局、俺が助け出せたのは
ฉันพยายามช่วยปกป้องได้ที่สุดเนี่ย
これだけだった。
นี่ไง
ナルト。
นารุโตะ
俺はあいつを。
ฉันไม่สามารถช่วยเขาได้อ่ะ
いや。
เดี๋ยวนะ
ん？
อ่ะ
でかしたぜ、ナルト。
นายทำได้นี่นะโตะ
まだ可能性はある。
ยังมีความหวังอยู่นะ
うーん。
โอ้ย
やっぱり爆発は痛いな。
วางจริงไอ้ระเบิดนี่เจ็บแล้วก็
腕が動かないし。
ฉันขยับแขนไม่ได้เลย
足も。
เอ๊ะ
で、あれ。
เอ๊ะขาฉัน
なんで俺。
ทำไม
え、
อะ
あれ。
อะไรเนี่ย
やった！
เฮ้ย
成功だってばよ！
มันทำงานแล้ว
よかった。
เขายังชั่ว
また会えたね、メカナルトくん。
ยินดีต้อนรับกลับนะเมกานาโตะคุง
え
เอ๊ะ
ー、ど、どういうこと？
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
なんで、俺、
เอ้ยเดี๋ยวฉันระเบิดไปแล้วนี่แล้ว
爆発して。
<laughs> ใจเย็น
冷静に自分の姿を見てみろって。
นายดูตัวนายเองให้ดีก่อนดิ
う、
ฮะ
な、
ไป
な、な、な、
What is
なんだこれは。
อะไรวะเนี่ย
ナルトに感謝しろよ。お前の人形をずっと持ち歩いてくれてたんだからな。
そのおかげで
อ๋อตุ๊กตาที่นาโตะเก็บไว้นะฮะ
あんたはこっちに戻ってこられたのよ。
<laughs>
そうか、
งั้นเหรอ
この人形の中に新証石を。
นายเอาเมทัลสโตนใส่ในตุ๊กตานี่สินะ
そういうこと。
ถูกต้องแล้ว
そ、
งั้น
そうか、
ฉันก็ไม่ตายสินะ
俺、死なずに。
なんだよ、
อะไร นายอยากร้องไห้งั้นเหรอ
泣いてんのか？
な、泣いてねー。
ฉันไม่ร้องไห้หรอก
さて、
เอาละ กลับบ้านกันเถอะ
とりあえず戻ろうぜ。いろいろこれから大変だからね。
ไม่งั้นเกิดเรื่องแย่นะเนี่ย อืม
ああ、私たち命令違反で絞られるんだろうな。
อืมเอาน่าซากุระจังนายก็ happy ending แล้วนะใช่ไหม
まあいいじゃねえか、さくらちゃん。こうしてハッピー エンドになったんだからさ。
何がハッピーエンドだ。
อะไรคือ happy ending อ่ะ
俺の体が
ร่างกายของฉัน
あのかっこいい体からこんな姿になっちまったんだぞ。
อืม
まあ今はそれで我慢しとけ。ちゃんと元の体を作ってもらえるよう仲間たちに掛け合ってやっからさ。
เดี๋ยวให้เพื่อนฉันสร้างร่างกายให้ใหม่ก็ได้
ほんとか。
จริงเหรอ
あ、
อ่า
あの、ダメだったのかな、
ตุ๊กตานั้นมันไม่ดีเหรอ
その人形じゃ。
あ、いえ、
อ่ะไม่ใช่นะ
そういうわけではなくてですね。
เออฉันไม่ได้จะพูดอย่างนั้นนะ
お
โอ
ひなたを困らせてやがる。
้ ฮิตาหมายถึงอะไรเหรอ
ひでえやつだな、お前ってば。
ち、違う。変なこと言うな。
ไม่ ไม่ใช่ ไม่ใช่อย่างนั้นนะ อ๋อ
喧嘩はダメだよ。
อย่าต่อสู้กันนะโอเค
はい、わかってます。
ครับ ผมเข้าใจ
出た、代わりに。お前それ得意だよな。それだけは俺でも勝てねえってばよ。
むか、
อะไรนะ
からかってんのか、この野郎。
นายอยากจะสู้กับฉันกันเหรอ
また。
ว้าอีกแล้ว
ダメだよ、メカナルトくん。
โอ้ไม่กันแล้วโตะแล้วโตะ
せっかくナルトくんのおかげで。
わかってます。
ผมเข้าใจแล้วครับ
わかってますけど、
เข้าใจแล้วครับแต่คงจะไม่ทางแพ้เจ้านารุโตะแน่นอน
僕はナルトには負けたくないんです。体が元に戻ったら、
ไว้ฉันได้ร่างกายเมื่อไหร่
絶対に決着をつけるぞ。
ฉันต้องเก่งกว่านี้แน่นอน
ああ、いいぜ。
อ่าฮะ ไว้เข้ามาดวลกันนะ
もう。
ผมมีแววว่าฮินาตะจะเป็นนางเอกแน่นอนเลย
ありがとな。
ขอบใจนะ
ん？
เออ
いや、なんでもない。
เฮ้ย ไม่มีอะไร
ただ、言っておきたかったんだ。
ฉันอยากจะพูดเพราะ
仲間
เพราะพวกเราเป็นเพื่อนกันนี่
だからな。
ฟิน อันนี้แหละฟินสุดๆเลย จบแล้วกับในเรื่องของเมกานารูโตะนะครับผม โอ้โห เมกานารูโตะ character cannot to be used leader support and network clone น่าเพื่อนคนแรกของฉัน โอเค เมกานารูโตะดอ New Item in Shop
決めるぜ。
โอเคครับเอาเป็นว่าส่วนนี้ผมขอจบในส่วนของ Naruto Shippuden Revolution part ที่ สี่ ไว้เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับผมสำหรับใครชอบมากด Subscribe ไลค์แชร์หรือกดไลค์แฟนเพจได้นะครับ อ่า ต่อไปก็คงจะเป็นในเรื่องของการก่อตั้งของกลุ่มแสงอุตสาแล้ว โอเค ไว้เจอกันใหม่นะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ